เปิดบ้านนกอุษณีย์ชดใช้หนึ่งล้านให้สามีอดีตเพื่อนสนิท นก อุษณีย์หายจากหน้าจอถ้ามีลูกพร้อมเลิกแฟนทันที นก อุษณีย์กล่าวถึงประเด็นแต่งงานมีลูกซึ่งเจ้าตัวลั่นไม่ได้คิดมากเรื่องแต่งงาน เจ้าตัวเผยไม่อยากมีค่ะไม่อยากเลี้ยงค่ะไม่อยากมีภาระไม่อยากท้องไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นค่ะอยากแก่ไปแบบเหงาๆคนเดียวแล้วก็ไปเที่ยวอยู่กับหมากับแมวก็ได้ค่ะดูแลตัวเองได้ค่ะไม่อยากมีลูกค่ะนกมีหลานแล้วค่ะเป็นนักแสดงหญิงมากฝีมือที่อยู่ในวงการบันเทิงมาได้สักระยะหนึ่งแล้วสำหรับนก อุษณีย์ วัฒฐานันท์ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าเลิกกับแฟนหนุ่มต่างชาติแจ็คเซมัชโดยช่วงพักหลังไม่ค่อยได้ลงภาพคู่ใน ไอ จี จนทำให้มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ถามว่าเลิกกันแล้วหรือเปล่างานนี้เจ้าตัวตอบแล้วผ่านสื่อว่าแค่ฝั่งแฟนไม่ค่อยถ่ายรูปส่วนตนเองไม่ค่อยโพสต์ลงโซเชียลอินกับการโยคะมากไปหน่อยแต่ยังวิดีโอคอลคุยกันทุกวันยังหวานเหมือนเดิมเรื่องอนาคตเขาก็มีเริ่มคุยๆนะคะตั้งแต่คุณพ่อเขาเสียเขาก็เริ่มอยากมีครอบครัวแต่เรามองว่าการแต่งงานมันไม่ได้สำคัญเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรการันตีได้อยู่แล้วว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้ตลอดคนมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เรามองว่าถ้าทุกวันนี้อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขก็อยู่ไปแค่นั้นเองก่อนหน้านี้คุณนก อุษณีย์ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้เป็นจำนวนหนึ่งล้านบาทและโพสต์ข้อความขอโทษคุณเคคุณจักรจันทร์รวมไปถึงครอบครัวของทั้งสองฝ่ายแล้ว